สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะ ทำตาสองชั้นที่ inZ Clinic มาได้ สี่ ปีแล้วค่ะ เป็นคนที่ตาตกมากค่ะ แล้วก็มีปัญหาทางด้านการแต่งหน้านะคะ เพราะว่าเราแต่งตาเนี่ยไม่เห็นสีอายแชโดว์เลยค่ะ เพื่อนๆรอบข้างก็บอกว่าตาของเราเนี่ยดูเศร้านะคะ แล้วก็เหมือนคนที่ทุกข์ตลอดเวลาก็เลยคิดว่าการทำตาเนี่ยน่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดี ก่อนหน้าที่ตัดสินใจทำ inZ Clinic จะบอกว่าหารีวิวเยอะมาก มาสะดุดที่ช่อง YouTube ของคุณดุจดาวนะคะ จะบอกว่าเขาทำออกมาได้แบบธรรมชาติมากเหมือนกับชั้นตาที่เราอยากได้เลยก็เลยเลือกทำที่นี่ดีกว่า คุณหมอให้ทำเทคนิค Big Eye Surgery ค่ะ เป็นการกรีดยาวนะคะ แล้วก็ปรับกล้ามเนื้อตา แล้วก็เปิดหัวตาได้ค่ะ เต็ม สิบ ให้ สิบ เลยค่ะ คือเกินคาดมากเพราะชอบมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าชั้นตาไม่ตกลงเลย รู้สึกว่าสวยเหมือนแรก ๆที่ทำเลยค่ะ เวลาเราไปเจอคนที่แบบไม่ได้รู้จักเราตั้งแต่แรก หรือว่าคนที่รู้จักเรามาก่อน ทุกคนจะพูดหมดเลยว่าแบบชั้นตาของเราสวยมาก แล้วก็ธรรมชาติจริงๆ ใครที่ลังเลเรื่องการทำตานะคะ จะบอกว่าตัดสินใจ inZ Clinic ค่ะ ส้ม confirm ว่าดีจริงๆค่ะ